เป็นของขวัญให้กับครอบครัวนะฮะ สวัสดีครับ โอ้ โอ้
ไม่พอ ต้องเอาตัวนี้ออกอีก ไว้เข้าไปอีก
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเดย์ สตอรี่ วันนี้พบกับน้องมิเกล วันนี้มิเกลเขาก็ใส่ ใส่ ชุด อ่าเขาเรียกว่าถุงนอนนะคะ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นถุงอ่ะ เหมือนเป็นถุงแต่ว่าไม่ได้ปิดเท้านะคะ
มองพ่อหนึ่งบ่
มองพ่อ
อืม วันนี้นะฮะก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยโซฟาใน เอฟ ซี นี
เย่
เป็นของขวัญให้กับครอบครัวนะฮะ
้
ชุดนี้เนี่ยไปดูมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
ใช่
อาทิตย์กว่าๆไปตอนนั้นก็คือกะว่าจะไปดูแค่ รูปภาพติดผนังนะ เอฟ ซี เพราะว่าเวลาถ่ายคลิปอะไรออกมาเนี่ย ตรงผนังเนี่ยมันดู โล่งๆนะ เอฟ ซี ดูโล่งๆก็เลยคุยกับน้องเมย์ว่าเมย์เมย์เดี๋ยวเราไปซื้อภาพติดผนังดีกว่านะ
อืม <laughs>
พอพอไปที่ร้านนะ
มอง
เอฟซี
มองพ่อพูด
พอไปที่ร้านเขาก็มีโซฟาให้เลือกเราก็เลยไปดู พอไปดูแล้วเนี่ยเออ จริงๆอ่ะบ้านเราเนี่ยยังขาดพื้นที่ เอ่อบริเวณที่ให้น้องๆเนี่ยออกมาแล้วก็ได้นั่งเล่นเนาะเมย์เนาะ
ไม่ส่วนมากจะเป็นคนคนเลี้ยงเนี่ยแหละค่ะนั่ง
อ่าอย่างพวกเราเนี่ยมานั่งแล้วก็ให้น้องเข้ามามานั่งด้วย
อืม เนาะเพราะเวลาถ้าหนูคลานได้กลิ้งได้หนูต้องไปอยู่ตรงพื้นนะลูก
อืม
อืม
มันดูสบายมากเลยอ่ะ
สบายไหมคะ
เนี่ย
สบายไหมคะบอกพ่อหน่อยสบายไหมคะ
สบายไหมครับ
สบายไหมคะ
สบายไหมครับนี่
สบายไหมคะ
สบายไหมครับเขามองแสงนะ เอฟ ซี ตรงนี้เป็นหน้าต่าง
วันนี้หนูใส่เหมือนกระโปรงกับถุงเท้าเลย
สบายไหมครับ อืม ซึ่งก็เป็นเบาะหนังผิวสัมผัส
อืม
ที่เป็นเบาะหนังเพราะว่า ม
ฟังพ่อพูด
ีเงื่อนไขอยู่ว่า ต้องโดนน้ำได้เพราะเด็กๆบางทีเนี่ยเขาก็
อู
เอ่อ
้
เขาเรียกว่าแหวะนม
ใช่แหวะนมถ้าเป็นผ้าจะทำความสะอาดยาก
บางที ขวดนมแล้วก็หลก หกใส่อะไรเงี้ยก็เลยต้องเป็น
ใช่ค่ะ
เอ่อพื้นผิวที่ทำความสะอาดได้ง่าย
หลบนะ ค่ะพ่อ
นี่
ค่ะพ่อ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะพ่อ ใช่ค่ะพ่อ
นี่ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยเขาลดราคาให้นะฮะลดราคาให้จากเท่าไหร่นะเมย์
หนูเห็นในเว็บ Index เขาเขียนว่าห้าหมื่นเก้า
อืม โหจากห้าหมื่นเก้า
แต่เขาเอามาทำโปรน่าจะโปรแบบ สิ้นปีแล้วเขาเลยลดให้เราเหลือสองหมื่นเจ็ด
อืม เหลือสองหมื่นเจ็ดนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่า
นะลูกนะ
เอ่อเบาะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี้ยตรงเนี้ยก็จะเป็นพวกวางต้งวางตู้นะฮะ วางตู้อะไรต่างๆก็คิดว่าเคลียร์ใหม่เพราะว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเอาน้องมานั่งเล่น บางทีมีญาติคนรู้จักมาเนี่ยเราก็ได้นั่งตรงนี้ แล้วก็ได้คุยกันแต่เมื่อก่อนเนี่ยเรามีโต๊ะก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็ให้ feel มันต่างกันนะ เอฟ ซี เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็ น้องโตอีกสักหน่อยก็จะเป็นนะเป็นผ้ารองพื้นแล้วก็ให้เขา เอ่อเล่นตรงนี้ก่อน แต่ถ้าเขาโตจริงๆเขาเดินนั่นเดินนี่นะ เอฟ ซี ตรงครึ่งนี้อาจจะต้องกั้นแล้วก็ให้ให้น้องเขาอยู่แค่นั้น
ก็คือปรับเปลี่ยนห้องไปตามวัยของน้องนะคะ
ใช่ปรับเปลี่ยนทุกเดือน
คือบางทีอาจจะอ่ามีลุงป้าแนะนำว่าเออเนี่ยเดี๋ยวระวังน้องตกนะหรืออะไร แบบนี้นะคะก็
อืม
เดี๋ยวถ้าน้องเขาเริ่ม เริ่มที่จะ ยุกยิกมากกว่านี้ก็จะ จริงๆอ่ะก็คืออาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มอ่า
อือฮึ
เอาที่ปูพื้นมาปูตรงพื้นแล้วนะคะแล้วก็จะมีคอกมาด้วยของก็จะมาเรื่อย
อืม เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในเอฟ
ๆใช่
ซีตามตามเหตุการณ์เราไม่ฟิกไม่ตายตัว
เพราะว่าเดือนแรกน้องเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากกินกับนอนนะคะแต่ว่าช่วงเนี้ยเนี่ยเขาเริ่มมีพัฒนาการและก็จะต้องเริ่มปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
พัฒนาการ คอเริ่มแข็งแล้วนะนี่ไม่ไม่คอพับเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมครับมิเกล
ๆอืม
ใช่ไหมครับเต้เนวเต้เนว
ใช่ค่ะ
เต้เนวเต้เนว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ครับยิ้มให้ เอฟ ซี หน่อยเนอะสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี หน่อยสวัสดีค่ะปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
เอฟซีนะคะ
ลุงลุงป้าป้า
เย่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  ก็ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับครอบครัว ในวันปีใหม่นี้นะฮะ
มองย่าน
เออเออคุณย่ามาแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาลอง โซฟาใหม่นะฮะ
โอ้โหโซฟาใหม่เหรอ
ครับ
โอ้ อะไรจุดจุด
<laughs>
<laughs> ทำปาก
อะไรจุดจุด
ทำปากจูเลยเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น นี่เด็กๆโอ
สวัสดี้ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม
เออ
เพิ่งตื่นมังกรเพิ่งตื่นสวัสดีค่ะ
เออ เดี๋ยวให้แม่อวยพร เอ่อพูดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เออ อ่า
ช่อง เมเดย์ สตอรี่ หน่อยครับ
สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะเอฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซี วันนี้
สวัสดีค่ะ
ดูกล้องดูกล้องแม่แม่กล้องกล้องนี้
อ๋อ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เป็นปีเก่า วันที่เท่าไหร่
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด มือแรงขาวดาวเนาะ สามสิบเอ็ดธันวาคมปีเก่า จะเข้าต้อนรับปีใหม่นี้ย่าหน่อย ช่องเมเดย์แล้วก็ย่าหน่อยทำเกษตร และปู่สำทำเกษตร แล้วก็
มองย่าทั้งคู่เลย
มาขออวยพรให้ เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ก็ประมาณนี้ค่ะ <laughs> ทำอะไรก็ราบรื่นราบรื่นไปด้วยดี
โอเค
นะ โอ้
นี่ก็มอง
เออ ทำไมล่ะนี่มองย่านี่
<laughs> มองย่าพูด
ได้ยินเสียงอ่ะ โอ้ย มอง อ้าว ทำไมเบหน้าล่ะ เอ
<laughs>
อ สวัสดีปีใหม่ครับ เอฟ ซี
อ่าสวัสดีกัน
สวัสดีครับเอฟซ
สวัสดีครีับ มองย่า
สวัสดีครับ
<laughs>
เออ หลานๆอ้าวมองหน้า
อ่าสวัสดีสวัสดีสวัสดี
มองหน้ายังไง
สวัสดีสวัสดีลุงป้าป้าค่ะ
สวัสดีครับอ้าว สวัสดีครับเอฟ
ปู่ย่าค่ะ
ซ
โอเคนะครับ
อ่ะ
ประมาณนี้นะ
ี
สวัสดีค่ะ
ครับโชคดีปีใหม่ครับเอฟ
สวัสดีปีใหม
ซ
สวัสีดีค่ะ
่ครับ
นี่นี่นี่ดูนี่
สวัสดีค่ะมิเกล
อืม
สรุปมองโมบายหรือมองหน้าพ่อ
tummy time นะฮะ ช่วงเวลา เอ่อ ระหว่างวัน เขาบอกว่าอย่างนั้น นี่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  นี่ดูเอ๊บอ่า นี่นี่มองหน้าหมีนี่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 
มองหน้าหมี
<laughs> นี่ครับ นี่นี่นี่โอ้ยตื่นเต้นใหญ่เลย ตื่นเต้นใหญ่เลย
มองหน้าพ่อ
มองหน้าพ่อตลอดเลย นี่ จำหน้าพ่อได้เนาะ นี่นี่เออนี่นี่นี่ เดี๋ยวรอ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  นี่เออ นี่มามามา ตื่นเต้นไง เมื่อกี้ตอนแรกเขาก็นิ่งๆแหละ แต่พอเนี่ยมาเขารู้สึกเขาตื่นเต้น อืม เฮ้ย มีรักยิ้มเนี่ย แก้มบุ๋ม แก้มบุ๋ม ครับ รอเลยลูก
เมื่อลูกหลับนะคะ เราก็ได้เวลาตัดเล็บค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะเห็นรอยแผลนะคะ บนใบหน้าของน้องมิเกลนะคะ เนื่องจากว่าเล็บเนี่ยเป็นบางมุมนะคะ ที่บางทีน้องเขาง่วง เขาก็เลยเกาหน้าตัวเองตรงมุมเล็บที่แหลมเนี่ย ก็เลยข่วนหน้าน้องนะคะ เป็นจังหวะที่พ่อเหน่งเนี่ยกำลังจะใส่ถุงมือให้พอดีเนาะ เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้นะคะ ก็มีลุงๆป้าๆ เอฟ ซี นะคะ แนะนำว่าให้ถอดถุงมือของน้องนะคะ เพื่อพัฒนาการ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงอยู่นะคะ เพราะว่าเมย์ก็ไปหาข้อมูลอยู่ตรงนี้ ก็คือเขาก็แนะนำกันว่าให้ถอดถุงมือเพื่อที่ นิ้วมือเขาเนี่ย เอ่อ เวลาเขาเคลื่อนไหว แบบต่างๆเนี่ย คือมันคือพัฒนาการของลูกเนาะ หรือบางทีคุณหมอบางท่านนะบอกว่า นิ้วมือเนี่ยคือสมองที่สองของลูกนะคะ ก็เลยทำการถอดถุงมือกัน แต่ว่า ลืมเช็คนะคะ ที่ว่าเล็บเนี่ยบางมุมอาจจะแหลมไปหน่อยเนาะ วันนี้นะคะ ก็ได้ อ่า เวลาที่จังหวะที่น้องหลับพอดีนะคะ มีก็เลยได้ใช้เครื่องมือ อ่า ตัดเล็บของเด็กนะคะ
อืม
เป็น เขาเรียกว่าเป็นที่เจียมากกว่า หมุนๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่เคยทำเนี่ยอาจจะมองว่ากลัวว่ามันจะ เจ็บนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยลองเอาตัวเนี้ยไปจิ้มที่นิ้วตัวเองเนี่ยก็คือมันไม่รู้สึกเจ็บนะคะ แล้วมันก็สามารถที่จะ ตะไบ ตัวเล็บ มุมที่แหลมๆของน้องได้ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องทำตอนน้องหลับค่ะ จะบอกว่าเวลาลูกหลับเนี่ยเป็นเวลาทองนะคะ ของพ่อกับแม่ด้วยนะ ไม่ว่าจะทำงานบ้าน คือเวลามิเกลกับมังกรหลับเนี่ย เอ่อ สมองจะฟุบขึ้นมาเลยกับพี่หนิง คือเราต้องรีบทำงานบ้านจัดของอะไรที่อยากจะทำให้เสร็จนะคะ ก่อนที่ลูกจะตื่นในแต่ละช่วงเนาะ วันนี้นะคะ ก็เลยได้เจีย เล็บมุมที่แหลมของน้องมิเกลค่ะ
วันนั้นที่ไปนะก็ได้ภาพมาหลายชุดเหมือนกันแต่ว่าจะโชว์แค่แค่นี้ละกันนะเป็นภาพของ น้องหมาสองตัวนี้นะฮะ
มิเกลคนไหน มิเกลชอบตัวไหน
<laughs> มิเกลชอบตัวไหน มิเกลชอบตัวไหน
มิเกลชอบตัวไหนลูก
ก็มีแล้วก็มีภาพอันนี้มันจะเป็นเซตนะฮะขายเป็นเซตเขาขายไม่แพงนะ เอฟ ซี มันเป็นเหมือนกับเอามาไว้ตกแต่งผนัง ธรรมดามันจะเป็นเซตมีหนึ่ง สอง สาม สาม สามลูกอยู่ในหนึ่งเซตอันนี้คิดว่าน่าจะมาติดตรงนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม วางเรียงกัน แล้วก็ภาพน้องหมาเนี่ยก็ เดี๋ยวจะหาที่ติดก่อนว่าจะติดยังไงอาจจะติดมุมนั้นอะไรประมาณนี้ พอมันดูแล้วมันก็ มีสีสันขึ้นนะฮะจากเดิม เอฟ ซี มองนะ เพราะตอนที่ไม่มีรูป มันก็จะเป็นแบบว่า เรียบๆแต่พอมีรูปขึ้นมามันก็จะดู มีอะไรมากขึ้นนะฮะเป็นจุดสนใจจุดสายตาอะไรประมาณนี้
โอ้ย
อันนี้ก็รูปของนิวยอร์กนะ เอฟ ซี ตัวนี้ที่ผม ไปประจำเลยสะพานบรุกลินบริดจ์คิดว่า
น่ารัก
ตรงนั้นนะฮะสะพานบรุกลินบริดจ์
อืมค่ะ
แล้วก็ มีตึก ต่างๆเห็นแล้วก็นึกถึงวันวานนะ
ดูรูปเหรอ
เอฟ ซี นึกถึงวันวันวานที่เคยไปอยู่ เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะ เอฟ ซี เมืองที่ไม่เคยหลับไหลติดผนังมุมใดมุมหนึ่ง นี่ก็จะเป็นแบบนี้
อืม
เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวค่อยหามุมเอา โอเคนะฮะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ คลิปมอบของขวัญ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับครอบครัวนะฮะ
มังกรหลับอยู่นะคะ
เป็นเวลาหลับของมังกร เด็กๆเนี่ยจะนอนเช้าจนถึงประมาณสัก เที่ยงเที่ยง
อืม
บ่ายๆนี้ถึงจะตื่น
ช่วงนี้ก็คือนอนยาวขึ้นแล้วนะคะ
อืม
อ่ะบ๊ายบาย
ครับ มิเกล
บ๊ายบายลุงลุงป้าป้า
บ๊ายบายลุงป้าป้าหน่อยมามามานี่นี่
บ๊ายบายค่ะ
เห็นมิเกลไหมเนี่ย มิเกลเห็นมิเกลไหม
มิเกลอยู่นี่ค่ะ
มิเกลอยู่นี่ครับ มิเกลมองไปที่หน้าต่างตลอดเลยเขาอยากจะดูวิว
มิเกลคะ
มิเกลครั่ บ เก็บภาพหน่อย หนึ่ง สอง สอง พอเริ่มมองเห็นก็เริ่ม เอ่อ น่ารักขึ้น หมายถึงว่าเริ่ม เริ่มได้เล่นอะไรกับเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เมื่อก่อนมีแต่กินกับนอน ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ ตอนนี้เริ่มมองเห็นร่อม อะไรสายตาอะไรพวกนี้ เฮ้ จิ๊จิ๊จิ๊ อี อี เออ
มา
จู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 
มาแล้วมาแล้ว
จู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 
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะง่วงแล้วค่ะ หนูง่วงแล้วค่ะ หนูง่วงแล้วค่ะ
สาเหตุที่ไปอินเด็กซ์เพราะว่าเคยมีโซฟา ผมมีเคยมีโซฟาอยู่ชิ้นหนึ่ง
อย่างยิ้มยิ้มละ
เคยมีโซฟาอยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะ อ่า ตอนนั้นน่ะซื้อมาเมื่อ ตั้งแต่ก่อนไปนิวยอร์กประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว ซื้อมาแล้วคนที่ เอ่อ พาไปซื้อน่ะคือน้องชาย
อืม
น้องชายบอกว่าเราน่าจะมีโซฟานั่นเอง ก็เลยซื้อมาหนึ่งชุดตอนนั้น
น่าเล่นนะ
ผ่านไปสิบปี โซฟาตัวนั้นน่ะก็ยังได้ใช้งานอยู่ ก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออ ถ้าเราซื้อแล้วก็ลงทุนในเรื่องนี้เนี่ย มันสามารถที่จะให้เราได้พักผ่อนยาวแบบยาวไปหลายปีนะฮะ แล้วก็เลือกวัสดุที่ดีหน่อย แต่ถ้า ถ้าผมไม่ได้ทำ YouTube ผมคงเลือกประมาณสักตัวละหมื่นกว่าบาทนะฮะ
อ่าฮะ
จริงๆ แต่เนี่ยด้วยความที่ว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ แล้วบางทีก็ เสริมความสวยงามของ เอ่อ ฉากมาด้วยนิดนึง ก็เลยเพิ่มงบขึ้นมาอีกหนึ่งหมื่นบาท เพื่อ เพื่อเลือกตัวนี้นะ เอฟ ซี แต่ถ้าผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ ผมเป็นแบบว่าอยู่บ้านธรรมดาทั่วไปเนี่ย น่าจะเป็นแบบว่ารุ่นละหมื่นกว่าบาทประมาณนั้น เอ๊ นี่นี่ ชอบใช่ไหม ชอบไหมครับ
เหมือนจะชอบนะ
ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
เหมือนจะชอบ
ผมบอกได้เลยว่า คือพวกโซฟาหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ย ถ้าเราเลือกวัสดุที่ดีๆเนี่ย มันใช้แล้วมันคุ้มนะฮะ หลายๆอย่างที่ซื้อมาเนี่ย แล้วเลือกมา อย่างเช่นเป็น เอ่อ วัสดุที่โอเคหน่อยอ่ะ ผมว่ามันก็ใช้ได้นาน
ทำหน้าเหมือนพ่อจังลูก ตบตุบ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 มิเกลมิเกลว้ายออกกำลังกาย ออกกำลังกายแขนค่ะแม่ หนูจะได้มีแขนที่เรียวๆออกกำลังกาย อยากมีแขนเรียวด้วย ซ้าย หมุนขวา หมุนซ้ายหมุนขวา น้องเกล